ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานเปิดอาคารสำนักงาน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขตสิบลำปาง ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต ส่วนหน้าในการกระจายสรรพกำลัง ด้านสาธารณภัยในการเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีนายรัฐพล นราดิศร รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์ ธิตวิกราน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขตสิบลำปาง และหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร่วมในพิธีเปิด นายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เปิดเผยว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย มีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งมีความพร้อมในด้านบุคลากรและเครื่องจักรกล ด้านสาธารณภัยในการเผชิญเหตุ และให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่รับผิดชอบ สำหรับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปาง มีพื้นที่รับผิดชอบ รวมสี่จังหวัดได้แก่ เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน ซึ่งในช่วงกว่าสามทศวรรษที่ผ่านมา พบว่าการเข้าเผชิญเหตุและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้น มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่ประสบภัย เนื่องด้วยข้อจำกัดในการขนย้ายเครื่องจักรกลสาธารณภัย โดยเฉพาะการใช้ความเร็วและสภาพภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ได้มีแนวคิดในการกระจายทรัพยากรเครื่องจักรกล ด้านสาธารณภัยเข้ามาประจำในพื้นที่จังหวัดตามห้วงของปฏิทินภัย เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสนับสนุนการทำงานของจังหวัดได้อย่างทันท่วงที ซึ่งปัจจุบันได้นำร่องในพื้นที่ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต แห่งได้แก่ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปาง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรี และศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดภูเก็ต